อ่ะสวัสดีครับ ขอเสียง
ครับ
เอฟ ซี ผมหน่อยแล้ว
อืมโอ
โอ้โหก้ระหึ่มเลย
อ่า
ครับผม
เชิญครับสามนาทีครับ
ผมไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ที่เห็นมือสั่นนี้ไม่ใช่ว่าขยับผลไม้อะไรอยู่ครับตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ก็คือชื่อชานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าชาก็ได้ ก็
มันจะสั้นกว่าเดิม
จบจากอ่าครับผมจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็น game designer ครับ แล้วก็ทำแอนิเมชันแล้วก็วาดการ์ตูนเป็นงานอดิเรกด้วย ซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องที่ทำนี้ก็คือก่อนอื่นผมขอสารภาพตามตรงเลยคือผมไม่ใช่คนที่ทำแอนิเมชันเพื่อสังคมหรือว่าอะไรนะครับ ก็เป็นคนแบบทำแอนิเมชันเนี่ยเพื่อมาประกวดโครงการโครงการหนึ่งเกี่ยวกับการรณรงค์ให้คนทานข้าวให้หมดอะไรแบบนี้ครับ ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าทำยังไงว่าถึงจะได้แบบได้รางวัลอะไรเงี้ย ก็ความคิดแรกคือ เราจะได้รางวัลเราต้อง difference อ่าหรือว่าแตกต่างขอใช้ภาษาอังกฤษหน่อยแบบเตรียมตัวเข้า เอ ซี ละอ่า อ่าแล้วแล้วทำไงเราถึงจะแตกต่างล่ะเราก็ต้องดูก่อนว่าคนอื่นเขาคิดยังไง ผมว่าแบบคนอื่นที่ได้รับโจทย์ในหัวข้อประมาณนี้คงคิดจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับจิตสำนึกหรือว่าเรื่องที่เป็นนามธรรมเรื่องที่มันดูไกลตัวยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยผมนั้นผมขอเล่าเรื่องอะไรที่มันเล็กๆง่ายๆเช่น อ่าผมรู้อยู่แล้วหลายๆคนไม่ค่อยชอบแมลงสาบหรอกไม่ว่ามันจะหน้าตาน่าเกลียดหรือไม่ไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นพาหะนำเชื้อโรคอะไรเงี้ยอ่าแล้วถ้าเราทานข้าวเหลือมันก็จะเป็นเศษอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงสาบ ชั้นดีเลยอ่า ก็ผมเลยเอาเอา message นี่แหละ อ่าสื่อสารในตัวแอนิเมชันของผมแล้วก็พยายามเล่าออกมาให้มันให้มันสนุกน่าสนใจอ่าทำยังไงล่ะให้มันสนุกให้มันน่าสนใจ ก็ ตอนแรกจะดำเนินเรื่องโดยการให้ให้ใช้คนแสดงอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่ามันมันก็ยังไม่น่าสนใจเราลอง เล่าในมุมมองของตัวแมลงสาบดูสิเผื่อมันดูแบบเออ คนอยากดูมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ โอ้ตกใจอ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีก็ อืม งั้นขอพูดเกี่ยวกับการขั้นตอนการทำงานนี้แล้วกันก็คือเห็นหลายๆคนส่งมาก็เป็นพวกโปรเจกต์พวก thesis ทำกันเป็นเดือนเป็นปีผมก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันผมก็ทำอยู่เกือบ ห้าวัน อ่า ทำอยู่ห้าวันแต่ผมทำทุกวันที่ทำผมตั้งใจมากแบบอดหลับอดนอนทำเลยอ่าสุดท้ายก็แบบส่งนี้มาถึงแม้งานที่ส่งไปจะไม่ได้รางวัลอะไรเลยแต่ผมมองว่า มันน่าจะมีสักเวทีนี้แหละที่เห็นคุณค่าของงานชิ้นนี้ผมเลยส่งมาที่งานนี้อ่า เรื่องราวจะเป็นยังไงเหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีเราจะมา
อยาก อยากขอบคุณใครไหม
ขอขอบคุณตัวผมเองครับที่ทำเรื่องนี้ออกมาจนสำเร็จ อ่าแล้วมี ครับผมแล้วก็
เออพลาดพลาดเออ
อ่า ที่จริงผมก็ทำทั้งหมดแหละครับในเรื่องแล้วแต่จะมีขอบคุณน้องคนหนึงเป็นน้องรหัสมาช่วยพากย์เสียงตัวผู้หญิงให้ครับผมก็เชิญรับชมได้เลยครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป๊ะมากอ่าชมกันครับครอบครัวแมลงสาบ
กลับแล้วจ้าที่รัก <sighs> วันนี้อาหารหายากมากเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีนะได้เศษขนมปังมาตั้งชิ้นหนึ่งนะ มาแบ่งกันกินดีกว่า อ่ะ ทำไมถึงทานเหลือแบบนี้ล่ะ
ฉันไม่อยากกิน
เฮ้ย รู้ไหมกว่าจะหาอาหารมาได้อ่ะมันเหนื่อยขนาดไหน
ก็ฉันอยากได้อาหารที่มันดีกว่านี้นี่
ทำไมคุณถึงเอาแต่ใจแบบนี้ แค่นี้ก็ดีที่สุดที่ผมจะหาให้คุณแล้วนะ อ๋อ หรือว่าคุณอยากมีคนใหม่ ใช่สิ ผมมันจนนี่ ไม่มีปัญญาหาอาหารดีๆมาให้คุณน่ะ รู้ไหมกว่าผมจะพยายามหาอาหารเนี่ยมาให้คุณน่ะมันเหนื่อยมันลำบากขนาดไหนอะ
ฉันท้อง
ฮะ อะไรนะ
ก็ได้ยินแล้วนี่ ฉันท้อง ฉันอยากให้ลูกๆที่เกิดมา มีอาหารดีๆกิน ไม่ใช่ต้องมาจมปลัก กินแต่เศษอาหารอดๆอยากๆแบบนี้ ถ้าคุณยังหาอาหารที่มันดีๆกว่านี้ไม่ได้ เราเลิกกันเถอะ ฉันจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ ให้ลูกๆได้มีอาหารดีๆกิน ดีกว่าต้องมาทนลำบากอยู่กับคุณ
ที่รัก คุณรู้ไหม ตั้งแต่วันที่คุณไม่อยู่ ชีวิตของผมมันก็ตกต่ำลงเรื่อยๆชีวิตที่แย่แบบเนี้ยอยู่ไปก็ไร้ค่า ก็ตายซะยังดีกว่า
ถ้าคุณยังหาอาหารที่มันดีๆกว่านี้ไม่ได้ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมถึงทานเหลือแบบนี้ล่ะที่รัก
ก็เขาอิ่มแล้วอะ กินเยอะๆเดี๋ยวก็อ้วน
ผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณกันยังไงดี ถ้าไม่ได้คนวันนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าป่านนี้ชีวิตของผมจะเป็นยังไง ผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้ อาหารที่คุณทานเหลือวันนั้น และทุกๆวันที่ผ่านมา มันช่วยต่อชีวิตของผม ภรรยา ลูก และครอบครัวเล็กๆของเรา ฮะ ผู้มีพระคุณของเราตื่นแล้ว ลูกๆเข้ามาขอบคุณพี่เขาหน่อยสิ
โอ้โห นะฮะ นี่เป็นไงล่ะนะครับเอาละ ตอนแรกนึกว่าจะขนลุกนะฮะเอาซะเอาละครับงั้นคงต้องมาฟังนะครับเรียนเชิญพี่นิกกี้ก่อนเลยครับมีความคิดเห็นไงกับงานชิ้นนี้ครับพี่
พี่ดูเป็นรอบที่หกแล้วยังตลกอยู่เลยฮะ ชอบตรงเทคนิคที่มันพอดีอะฮะ
ครับ
คืองานเนี้ยถ้าเกิดคุณภาพสูงกว่านี้มันก็จะไม่ตลกแบบเนี้ยหรือถ้าทำคุณภาพที่มันต่ำกว่านี้ก็จะไม่ตลกแบบเนี้ยคือมันเป็นจังหวะที่ที่กำลังดีเลยฮะกับอีกอันที่ที่ชอบมากๆคือที่มาของของโปรเจกต์เนี่ยที่น้องชาได้พูดตอนต้นละก็คือ งานนี้จะต่างจากงานชิ้นอื่นๆคือไม่ใช่งานที่ทำเพื่อส่งอาจารย์หรือว่ามีโจทย์จากลูกค้าหรืออะไรแต่ว่าเป็นงานที่ทำเพราะว่าน้องชาอยากทำเอง มันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นตัวตนที่เราอยากทำอยากเล่าในแบบของเรา พี่เชื่อว่าถ้าเกิดเราต้องส่งอาจารย์งานนี้ก็จะไม่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม คือคือเป็นสิ่งที่อยากอยากให้ให้ทุกคนนึกถึงว่าอย่าลืมว่าเวลาเราทำงานอะไรเรา เราต้องมีตัวตนของเราแบบสิ่งที่น้องชาทำอย่างนี้ครับ
อืมครับขอบคุณครับพี่เอาล่ะพี่เบียร์ล่ะครับพี่
อย่างที่พี่นิกกี้พูดครับ งานนี้มันคือตัวตนของน้องแต่พี่ไม่ได้บอกว่าน้องเป็นแมงสาบนะ เออมันเป็นการกลับมุมมองแทนที่จะบอกคนว่าเฮ้ยอย่ากินข้าวเหลือนะแต่มันมาบอกว่าเออกินข้าวเหลือสิดีแมงสาบจะได้มีเงินมีอาหารเลี้ยงลูก แต่ผู้ชายนี่ต้องระวัง keyword นี้ไว้นะ ฉันท้อง ดีครับก็ เป็นตัวน้องดีฮาดี
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ
ครับอ่าขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณหนังเรื่องครอบครัวแมงสาบด้วยนะครับจากน้องชานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจทีเดียวเอาละเรางวดเข้าทุกทีแล้วครับเหลืออีกไม่กี่เรื่องแล้วนะครับ